เอาละครับหลังจากที่เราได้ตัวของเลขสิบดักและกรอกเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ตอนเนี้ยเราเข้ามาแบบเปิดเป็นร้านแรกเลย ยังไม่มีสินค้าเลยนะครับผม ระบบถูกเปิดได้ใช้งานแล้ว อ่า ทีเนี้ยอันดับแรกเลยนะครับผม เราก็ต้องทำการเพิ่มสินค้าก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่จัดการสินค้านะครับ จะมีสองเมนูนะครับ เพิ่มสินค้ากับจัดการข้อมูลสินค้า ให้เราเพิ่มสินค้าก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีสินค้าเลย สมมติว่าผมเขียนว่าข้าวผัดนะฮะ เราเพิ่มเมนูแรกเข้าไป สมมติว่าร้านเราเป็นร้านข้าวผัดปูแล้วกันนะ สมมติร้านข้าวผัดปู ข้าวผัดปู อ่า จานเล็ก เจ็ดสิบห้าบาทแล้วกันนะ ผมสมมติ อ่า กดเพิ่มได้เลยครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เลือกประเภทยังไม่มีนะ เรากดเพิ่มได้เลย เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วว่าจะต้องมีประเภทอาหารนะ ต่อไปข้าวผัดปู จานใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ สมมติผมเพิ่มไปสองอย่างนี้นะ แล้วก็อีกสินค้าหนึ่งคือเป็น อ่า น้ำแข็งแล้วกันนะ น้ำแข็ง น้ำแข็งเปล่า น้ำแข็งเปล่า อ่า สิบบาท แล้วก็น้ำเปล่า ยี่สิบ พอเราเพิ่มหมดแล้วปั๊บเนี่ย เราไปที่เมนูแคชเชียร์นะครับ จะเห็นว่าสินค้าที่เราเพิ่มลงไปนะครับผม ก็จะอยู่ในนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเพิ่มประเภทสินค้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีเป็นอาหารนะสองอย่าง แล้วก็เป็นเครื่องดื่มสองอย่างนะฮะ เราไปที่จัดการประเภทสินค้านะครับผม เลือกเพิ่มประเภทสินค้า เลือกเป็นอาหารนะครับ เพิ่มเรียบร้อย ต่อไปพิมพ์ว่าเครื่องดื่ม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกมาที่เมนูแคชเชียร์นะครับ เครื่องคิดเงินของเรา จะเห็นว่าตอนนี้มีเมนูขึ้นมาแล้วนะฮะ ทั้งหมดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะ ขึ้นมาละ แต่ว่าถ้าเรากดไปที่อาหารเนี่ย จะไม่มีอะไรเลยเห็นไหมฮะ เครื่องดื่มก็ไม่มีอะไร เพราะว่ายังไม่กำหนดให้ว่าสินค้าไหนเป็นประเภทอะไรนะครับ วิธีวิธีการกำหนดว่าสินค้าไหนเป็นประเภทอะไรนะครับผม ให้เราไปที่จัดการครับ เลือกจัดการสินค้าครับ แล้วก็จัดการข้อมูลสินค้า ทีนี้เราก็สามารถอัปเดตรายตัวได้เลยครับ อัปเดตรายตัวได้เลยว่าเราจะให้ไปที่หมวดหมู่ไหน อย่างเช่นข้าวผัดปูเนี่ยผมเลือกเป็นหมวดหมู่อาหาร พอเลือกเสร็จปั๊บกดบันทึกแก้ไขครับ เรียบร้อย แล้วก็ข้าวผัดปูก็เป็นอาหารนะครับผม ประเภทจานใหญ่ น้ำแข็งเลือกเป็นเครื่องดื่มครับ น้ำเปล่าเลือกเป็นเครื่องดื่ม ทีนี้เราไปที่แคชเชียร์ครับ ท่านี้เราก็สามารถแยกประเภทได้เลยนะครับผม เอาล่ะ กรณีเรื่องการพักบิลนะครับ กรณีการพักบิลนะ สมมติว่าลูกค้าคนเนี้ยเขาเดินมาแล้วก็สั่งนู่นสั่งนี่ สั่งสั่งสั่งไปเสร็จปั๊บ ปรากฏว่ายังไม่สรุปการสั่งซื้อนะครับ อาจจะเดินไปหยิบของอะไรก็ตามนะฮะ เรายังไม่จบ ยังไม่จบบิลนี้นะ ยังไม่จบนะใบเสร็จนี้ ลูกค้าคนต่อไปเดินเข้ามาละนะฮะ เราก็สามารถที่จะกดสร้างใบเสร็จใหม่ได้เลยนะครับ อ่า ลูกค้าคนใหม่ก็พอเรากดเสร็จปั๊บนะ ลูกค้าคนใหม่ก็บอกว่า อ่า ผมเอาเป็นน้ำเปล่าหนึ่งครับ น้ำแข็งหนึ่ง อ่า แล้วก็สามารถกดสรุปสั่งซื้อคิดเงินได้เลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคนที่สองเขาก็ยังไม่คิดเงินแล้วคนเก่าเดินมาแล้วกัน สมมติว่าเฮ้ยเดินมาละจะมาจ่ายตังค์ละ เราก็สามารถเปลี่ยนไปจัดการรายการเก่าได้โดยการที่กดจัดการรายการนี้นะครับ รายการเก่า พอกดเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็นรายการเก่านะฮะโผล่ขึ้นมา เราก็จะสามารถที่จะสรุปการสั่งซื้อได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดบันทึกรายการชึบ อ่ะจบนะฮะ ก็อย่าลืมไปกดจัดการรายการที่เหลือด้วยนะครับผม เพื่อที่จะให้จบกับสองลูกค้าที่เขาได้ทำการอ่าสั่งของนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จบการพักบิลแล้วก็ปิดบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกฉบับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่รายการใบเสร็จนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการดูรายงานการขายนะครับ เราสามารถไปที่เมนูรายงานยอดขายได้นะครับ รายงานยอดขายเนี่ยก็จะบอกว่าอ่ามีให้เลือก สามแบบนะฮะ ดูสินค้าที่ขายดีที่สุดนะครับ สินค้าที่ขายดีที่สุด อย่างตอนเนี้ยยังไม่มี อ่า มัน มันเพิ่งเปิดร้านเมื่อกี้เนาะ เออ เพิ่งทำคลิป มันก็เลยเกิดมาแค่เป็น มีแค่แถบเดียวคือวันแรกนะฮะ แต่ถ้าหากว่าร้านถูกรันไปเรื่อยๆเนี่ย กราฟมันจะสวยๆนะครับ มันจะแบบมีการแบบโยงไปโยงมานะ แล้วก็จะมีการบอกได้ว่า โอเค ยอดขายเท่าไหร่นะครับ ในช่วงวันที่เท่าไหร่เนาะ ผลรวมมาของวันที่ โอเค แล้วก็สามารถดูได้ถึง สามสิบ วันย้อนหลังนะ อืม แบบนี้ แบบนี้ก็จะแบบ จะมีการเปรียบเทียบวันอื่นด้วยเห็นไหม ว่าแบบ อ่า วันนี้เพิ่งขายได้นะ วันอื่นยังขายไม่ได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นยอดขายนะครับผม ตามเดือนนะฮะ เราสามารถเลือกได้ จริงๆก็ดูทุกเดือนไปแหละ ไม่ต้องไปติ๊กหรอก อ่ะ อันนี้ก็เอาเดือนมกราออกอะไรเงี้ย อ่ะ อ่ะ เราก็ดูไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นรายงาน เลือกปีได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรายงานตามปีนะฮะ ย้อนหลัง ถ้าเราเปิดไปนานๆแล้วเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าปีไหนเรารายได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวสรุปสุดท้ายก็คือว่า ระบบของผมเนี่ยที่ทำมาเนี่ย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมทำมาเพื่อที่จะลองแบบให้ผู้ประกอบการที่เขาแบบเริ่มต้นนะเนาะ ยังไม่ได้แบบ อ่า มีเงินที่จะไปทำพวกแบบว่าไปซื้อเครื่องอุปกรณ์อะไรมากมายเนี่ย ผมได้ทำระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาลองใช้ระบบเนี่ยไปก่อน เป็นการเรียก เรียกว่าบันทึก บันทึกการขายแล้วกัน ช่วยเขานะฮะ บันทึกการขาย จัดการให้เป็นระเบียบว่า โอเค ลูกค้าสั่งอะไรนะฮะสั่งอะไรบ้างแล้วก็มีการปริ้นใบเสร็จยืนยันได้นะฮะ ระบบเนี้ยจะช่วยตรงนี้นะครับ ใช้งานฟรีนะครับผมผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ระบบ POS ที่แบบว่าซีเรียสหน่อยจริงจังหน่อยมี Payment Gateway มีการตัดยอดมีการมีการอัพ status พวกสลิปอะไรพวกนี้ครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ใน ไลน์ เลยนะครับผมพิมพ์มาได้ใน ไลน์ Official เลยนะที่เรา add มาสร้างร้านนี่แหละตรงนี้แหละ